กรรมไล่ล่า ตอนนรกส่งมาเกิด ตอนที่ห้า ออกจากบ้าน ทันทีที่พรขึ้นบ้านมาก็ต้องตกใจกับภาพที่เห็น เพราะภาพที่เห็นนั้นคือแม่นั้นกำลังนั่งอยู่ที่พื้น ในขณะที่สีนั้นก็ยืนค้ำหัวแม่ แล้วก็ด่ากราดแม่อยู่ หน้าตาของสีนั้นกลายเป็นมนุษย์ก็ไม่ใช่ สัตว์เดรัจฉานก็ไม่เชิง เรียกได้ว่าหน้าเปลี่ยนไปเป็นคนละคน พรนั้นพอเห็นดังนั้นก็รีบเข้ามาขวางในระหว่างที่สีกำลังจะขึ้นเสียงใส่แม่ต่อ แล้วบอกว่า ทำอะไรน่ะ นี่แม่นะ สีนั้นเรียกได้ว่าเหมือนปีศาจกำลังเข้าสิง ก็กรีดออกมา แล้วก็พูดไม่เป็นภาษาคน แต่พอนั้นพอจับใจความได้ว่า แม่นั้นลำเอียงรักแต่พร ซึ่งพรนั้นด้วยความเก็บกดมาเป็นระยะเวลานาน ก็ไม่สามารถเก็บอารมณ์ได้อีกต่อไป พอสีเสียงดังกลับ พรก็เสียงดังใส่สีกลับไป และนี่เป็นครั้งแรกที่พรนั้นโต้ตอบสี โดยพรได้พูดถึงสิ่งที่สีนั้นทำกับพร ซึ่งสีนั้นก็ได้แต่ร้องกรีดกรีดเหมือนผีเข้า แล้วก็จะเข้ามากระชากตัวพรเพื่อทำร้าย แม่เห็นดังนั้นก็รีบเข้ามาฉุดพรออกจากสี แล้วบอกให้ทั้งคู่นั้นแยกกัน โดยสีนั้นก็ได้พูดขู่ว่า ถ้ามึงไม่ไป กูจะไปเอง พรนั้นก็ตอบกลับไปแบบหมดแรงว่า อยากไปก็ตามใจเถอะ พอสีได้ยินดังนั้นก็เดินเชิดหน้าเข้าห้องไป แล้วก็ร้องกรีดกรีดอยู่ในห้อง แม่ด้วยความที่อยู่ในสภาพตกใจ ก็ค่อยๆประคองพรที่อิดโรยและอ่อนแรงมานั่ง พรก็ได้ถามแม่ว่า เกิดอะไรขึ้นหรอแม่ อยู่ๆตามันก็โทรมา แล้วพ่อก็เปิดโฟนให้แม่ฟัง แล้วก็ร้องห่มร้องไห้กับพ่อ บอกพ่อว่ามันเป็นลูกที่ไม่ดี มันเป็นลูกที่ไม่ได้เรื่อง แม่ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไร ทำไมตาถึงร้องห่มร้องไห้ แม่ถามกลับไป ตาก็วางหูใส่แม่เลย แม่คิดว่าคงมีใครไปพูดอะไร แม่ก็เลยเดินเข้าไปในห้องพระ แล้วก็พนมมือ ไหว้พระ แล้วบอกพระว่าถ้าใครใส่ร้ายคนในครอบครัว ขอให้ได้รับกรรมกลับไป แล้วแม่ก็เดินกลับมาในห้อง สีมันคงได้ยินแม่พูดละ มันเลยเดินออกมาต่อว่าแม่ หาว่าแม่ไปว่ามัน แม่พูดไปแบบเข้มแข็ง แต่ในตาแฝงไปด้วยความเศร้าอยู่ลึกๆ ไม่เป็นไรนะแม่ พรพูดแล้วก็โผกอดแม่ โดยในช่วงกลางคืนพ่อก็เข้าไปหาสีในห้องนอนของสี แล้วก็กลับออกมาบอกแม่ว่า สีมันจะไปจากบ้านนะ แม่ก็ได้แต่พยักหน้ารับ พอแม่พยักหน้ารับพ่อก็เดินกลับไปบอกสีว่าแม่นั้นไม่ได้ว่าอะไร สีนั้นพอรู้ว่าแม่นั้นยังทนอยู่ได้ แถมการขู่ของสีที่ว่าจะออกจากบ้านนั้นก็ไม่ได้ทำให้แม่รู้สึกอะไรเลยสีนั้นพอทำอะไรไม่ได้ก็ได้แต่โทรหาเพื่อนแล้วก็บอกว่าโดนแม่ดุด่าแล้วก็โดนไล่ออกจากบ้านโทรหาคนเดียวไม่พอแต่โทรหาทุกๆคนที่รู้จักกับสีจนกระทั่งได้คุยกับเกตเพื่อนคนหนึ่งและเกตนั้นก็ได้ยินเรื่องราวทั้งหมดแล้วก็เกิดความสงสารสีเป็นอย่างมาก เลยได้บอกสีว่า แกมาอยู่กับฉันก่อนได้นะบ้านฉันทำโรงพิมพ์มีห้องเยอะให้คนงานถ้าแกโอเคก็ยังมีห้องว่างอยู่นะ สีนั้นด้วยความที่เอ่ยปากออกไปแล้วครั้นจะอยู่ต่อก็คงจะดูไม่เข้าท่าเพราะดูจะไม่ตรงกับเรื่องที่ตัวเองเล่าว่าแม่นั้นไล่ออกจากบ้านเลยตัดสินใจพาลูกๆสองคนไปด้วยซึ่งแม่นั้นอยากจะเก็บหลานคนหนึ่งเอาไว้แต่บอกพ่อแล้วพ่อบอกว่าสีนั้นไม่ให้ ครั้นรุ่งเช้าเกตก็มารับสีไปบ้านเกตสีนั้นก็เก็บข้าวของแล้วก็ออกจากบ้านไปแบบเสียไม่ได้ซึ่งหลังจากที่สีออกจากบ้านไปแล้วพรก็รับหน้าที่ดูแลทุกอย่างในบ้านไม่ว่าจะเป็นการซื้อข้าวของออกไปดูร้านการพาพ่อแม่ไปหาหมอและแน่นอนถึงแม้ว่าใจจะค่อนข้างโกรธเคืองพ่ออยู่แต่ก็ด้วยความที่กตัญญูแล้วก็คิดว่าความกตัญญูนั้นจะช่วยให้พ่อนั้นมองเห็นความจริงในวันหนึ่งซึ่งหลังจากที่สีไปแล้วพรก็เริ่มเข้าร้านเพื่อช่วยเหลือพ่อและพรไม่อยากทิ้งแม่ไว้ที่บ้านคนเดียวเลยถามแม่ว่า แม่อยากไปกับพรไหม แม่นั้นหลังจากที่โดนทิ้งให้อยู่บ้านคนเดียวมานานมากแล้วใจก็อยากไปร้านแต่พ่อก็ไม่เคยชวนไปอีกเลยตั้งแต่สีตัดสินใจไปดูร้านก็เลยตอบอย่างดีใจว่า ไปสิ งั้นพรุ่งนี้เราไปร้านกันนะ แม่ยิ้มแล้วก็โผกอดพรวันรุ่งขึ้นทั้งคู่ก็ไปร้านพร้อมกับพ่อซึ่งพ่อนั้นก็ไม่ได้แสดงท่าทีว่าไม่ได้อยากให้ไปแต่กลับอยากให้ไปด้วยซ้ำซึ่งก็ทำให้พรนั้นประหลาดใจอยู่ทีเดียวครั้นไปถึงพ่อก็ใช้พรยกของสารพัดเหมือนกับคนงานในร้านแล้วก็ใช้แม่ให้นับของในร้านแต่พอพรเห็นดังนั้นก็บอกแม่ว่า แม่ไม่ต้องเดี๋ยวพรทำเอง หลังจากหมดหนึ่งวันพรก็ถึงขั้นหมดเรี่ยวแรงเพราะยกของหนักมาทั้งวันแต่ในวันรุ่งขึ้นก็ยังไปช่วยงานที่ร้านต่อแล้วในขณะที่พรยกของอยู่นั้นก็เห็นป้าเลื่อมป้าที่มาซื้อของบ่อยๆเข้ามาในร้านพรจำป้าเลื่อมได้เลยยกมือไหว้ สวัสดีค่ะป้า เอ้านี่ลูกคนไหนกันล่ะเนี่ย พรเองจ้ะป้า เอ้าพรเหรอโตขึ้นจำไม่ได้เลยไม่เห็นมาร้านเลย อ๋อพอดีพรไปทำงานต่างประเทศนะคะเพิ่งกลับมา เออเออดีดีผอมซูบมากเลยนะเอาค่อยๆยกล่ะ ป้าเลื่อมบอกพรด้วยความเป็นห่วงแล้วก็หันกลับไปมองหาของแล้วก็เหลือบไปเห็นแม่ของพรป้าเลื่อมนั้นถึงขั้นตกใจมากถึงกับทำของหล่นจากมือเลยทีเดียวพอได้สติก็เดินไปหาแม่ของพร อัวไม่เห็นลือมาร้านนานลือหายไปไหนมา อัวก็อยู่บ้านนั่นแหละคอยดูร้านให้สีมัน สีลูกคนรองน่ะเหรอ ใช่ เอ้าแล้วตัวมันไปไหนล่ะ เอ้ามันก็มาช่วยงานที่ร้านวันเสาร์ไง วันธรรมดามันก็รับส่งลูกมัน อัวว่าลือคงจะแก่จงหลงหลงลืมลืมละมั่งผัวลือมันปิดร้านวันเสาร์นะแล้วก็วันอาทิตย์ด้วยมันปิดมาปีนึงแล้วนะ เอ้ยได้ไงก็อัวเห็นออกมากระสีทุกวันเสาร์ อ้าวลือจะมาเถียงอัวได้ยังไงก็อัวมาไม่เจอแล้วลือรู้ไหมว่าก่อนหน้านี้น่ะมีผู้หญิงคนนึงมาเฝ้าร้านกับผัวลือมาทุกวันแล้วก็เป็นคนคอยชี้นิ้วสั่งคนงานให้ทำโน่นทำนี่แล้วก็ทำตัวเป็นคุณนายเลยนะวันนี้อัวเห็นลืออัวยังตกใจอัวนึกว่าลือเลิกกับผัวลือไปแล้วนะ ใครกันวะไหนลือลองเล่ามาสิ อัวก็ไม่รู้อ่ะไม่แน่ใจอ่ะแต่หน้าตามันละไม้คล้ายผัวลืออัวยังคิดอยู่เลยนี่ถ้าไม่ใช่เมียก็คงเป็นลูกละมั้งแต่ช่วงหลังๆอ่ะมันไม่ได้มาแล้วนะอัวไม่เห็นมันมาแต่ก็ดีแล้วล่ะหน้าตามันยิงจองหองมานั่งเป็นคุณนายนับเงินอัวเห็นแล้วก็ไม่ค่อยอยากเข้าร้านลือวันนี้เห็นลือมาอัวก็ดีใจ แม่ของพรพอได้ยินแบบนั้นก็ใจหายวาบเพราะผู้หญิงที่ป้าเลื่อมพูดถึงคงเป็นใครไปไม่ได้นอกจากสีลูกสาวนั่นเอง เออเออเออต่อไปนี้ก็จะมาให้บ่อยๆหรือก็มาละกันจะได้คุยกัน ได้ได้ได้เอออัวไปแล้วนะจ่ายเงินกับอาพรมันก่อน ได้ได้ไปดีๆล่ะ คล้อยหลังป้าเลื่อมไปแม่ก็ทบทวนเรื่องราวทั้งหมดที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นการที่สีนั้นเชิดหน้าใส่แม่การไม่เห็นหัวแม่และการคอยทำร้ายพรและทิ้งแม่ให้อยู่บ้านคนเดียวในเจ้าวันเสาร์ที่บอกว่าเปิดร้านแต่ก็ไม่ได้เปิดอีกแล้วพ่อกับสีไปที่ไหนกันคำถามทั้งหลายก็พรังพรูเข้ามา แต่แม่ก็ยังเป็นแม่ผู้รักในร้านที่ตัวเองสร้างขึ้นมาก็หันไปบอกพรว่า พรเอ้ยต่อไปนี้เราเปิดร้านกันถึงแค่วันศุกร์นะลูก พรผู้ยังไม่ได้รับรู้เรื่องนี้ก็พยักหน้าโดยไม่ได้โต้แย้งหรือตั้งคำถามใดๆ ในส่วนของพ่อนั้นก็พยายามใช้งานแม่และพรอย่างหนักเรียกได้ว่าทำเหมือนทั้งสองคนนั้นเป็นคนงานในร้านเลยทีเดียวมิหนำซ้ำพอเช้ามืดเขาพยายามทำเสียงดังเพื่อปลุกทั้งสองคนตั้งแต่ตีสองตีสามทุกๆวันซึ่งก็ทำให้ทั้งสองคนนั้นเกิดอาการนอนไม่เต็มอิ่มบวกกับพรนั้นเป็นได้รับการรบกวนทำให้ไม่ได้นอนมาเป็นปีอยู่แล้วสภาพร่างกายของพรเลยเริ่มแย่ลงเรื่อยๆจนกระทั่งวันหนึ่งพรได้เกิดอาการปวดท้องอย่างรุนแรงจนต้องเข้าโรงพยาบาลอยู่เป็นอาทิตย์โดยหมอนั้นวินิจฉัยว่าเป็นโรคเครียดโรคนอนไม่หลับโรคซึมเศร้าและขาดสารอาหารต้องได้รับการพักผ่อนให้เพียงพอแต่พอวันที่พรออกจากโรงพยาบาลพ่อก็รีบไปรับพรมาที่ร้านเพื่อมายกของพรนั้นร่างกายและจิตใจไม่สามารถไปต่อได้และรู้ตัวว่าถ้าหากทนอยู่แบบนี้พรอาจจะต้องตายแน่ๆและถึงแม้ว่าพรนั้นจะทำด้วยความเต็มใจไม่เอาเงินแม้แต่น้อยจากที่ร้านแถมยังเอาเงินเก็บส่วนตัวนั้นช่วยซื้อข้าวซื้อของเข้าบ้านอีกแต่พอพรนั้นป่วยจนเกือบตายพ่อก็รีบรับให้มาทำงานอย่างหนัก พรเลยตัดสินใจที่จะทำงานที่ร้านวันนั้นเป็นวันสุดท้ายเพราะว่าที่ร้านก็มีคนงานช่วยอยู่เยอะแล้วแต่พ่อก็จะพยายามให้พรนั้นทำงานหนักอยู่ร่ำไปและไม่ว่าจะเป็นด้วยเหตุผลอะไรที่อยู่ในใจพ่อพรได้แต่เก็บงำเอาไว้แล้วก็เก็บข้าวของออกมาเช่าห้องอยู่ใกล้ๆบ้านตัดสินใจออกมาเพื่อที่จะรักษาตัวให้หายดี โดยห้องเช่านั้นอยู่ไม่ห่างจากบ้านและเพื่อความปลอดภัยพรไม่ได้บอกที่พักนี้แก่ใครนอกจากแววพี่สาวคนโตและผู้เป็นแม่เท่านั้นซึ่งเช้ามาพรจะไปที่บ้านเพื่อทำงานบ้านทุกอย่างหาข้าวปลาให้พ่อแม่ทานซึ่งพอพ่อไปร้านพรก็จะอยู่บ้านเป็นเพื่อนแม่แล้วก็หางานทำออนไลน์ไปด้วยและแน่นอนในตัวสีนั้นหลังจากที่ออกจากบ้านไปแล้วก็ไปอยู่กับเกดเพื่อนสาวเกดมีฐานะดีสามารถให้เพื่อนอยู่ได้แบบฟรีๆส่วนสีนั้นก็มีเงินเก็บอยู่เป็นจำนวนมากโข เป็นอันที่ได้มาจากการที่พรและตาให้รวมไปถึงการที่ถือเงินในร้านก็ทำการลักเล็กขโมยน้อยครั้นพอย้ายออกมาแล้วมาอาศัยอยู่กับเกดสีก็ได้ซื้อรถทันทีแล้วโกหกตาน้องสาวคนสุดท้องที่เข้าข้างสีมาโดยตลอดว่าเป็นรถของเกดเกดให้ยืมมาใช้ชั่วคราวซึ่งตานั้นพอเห็นว่าสีออกมาจากบ้านแล้วก็รู้สึกสงสารเป็นอย่างมากก็ส่งเงินให้สีใช้แบบไม่ขาดมือให้อยู่อย่างสะดวกสบายโดยที่ไม่ต้องทำงานเลยโดยที่ไม่รู้ว่า สีนั้นได้ทำอะไรกับคนที่บ้านไว้บ้าง มีหนำซ้ำยังเอาเรื่องของพรไปเล่าให้เพื่อนตัวเองฟังอีก โดยการเอาความไม่จริงที่ได้ยินจากสีไปพูดต่อ และทำให้เพื่อนของตานั้นเกลียดพรไปด้วย แถมยังพยายามจะให้สีนั้นได้กลับมาบ้านอีก โดยพยายามพูดคุยกับพ่อว่าอยากให้สีได้กลับมาอยู่ที่บ้าน แล้วจะต้องทำกันอย่างไรดี และแน่นอนอยู่มาวันหนึ่ง สีก็มาบ้าน พร้อมกับเกตเพื่อนของตน แล้วสิ่งที่สีจะทำต่อไปคืออะไร สามารถติดตามรับฟังกันได้ในตอนถัดไป เพราะกฎแห่งกรรมจะตามไล่ล่า ไม่ว่าคุณจะหนีไปไหน ถ้าหากคุณทำชั่ว มันจะไม่ยกเว้น และมันจะไม่เลิกละ ที่จะทำให้คุณนั้นได้รับผลกรรมที่ทำไว้